สวัสดีจ้า พบกับเซลล์พี่กันอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ วันนี้เซลล์พี่กันพามาดูในส่วนของจอห์นเดียร์นะคะ จอห์นเดียร์ตอนนี้เรามีอยู่ สาม คันนะคะ สาม คัน ตอนนี้นะคะก็จะมี เอ่อจอห์นเดียร์ ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค นะคะจอห์นเดียร์ ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ดูคันนี้นะคะ เอ่อตู้แอร์นะคะ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะคะ เจ็ดสิบห้า แรง ตู้แอร์สวยๆเลยนะคะ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่น บาท เราลด พิเศษไปเลยนะคะ ตอนนี้เหลือ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะคะ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ช่วงนี้เซลล์พี่กันก็จัดโปรให้ลูกค้า ลดกระหน่ำไปเลยนะคะ เหลือ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะคะ หรือ ห้าสิบ แรงจอห์นเดียร์นั่นเองนะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ เซลล์พี่กันลดเหลือที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ลดไปเลย ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าผานหลังนะคะ ด้านหน้าผานหลังทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ สภาพสวยๆกันเลยนะคะ ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ แล้วพบกันที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ